ผมเนี่ยโคตรชอบ Eminem เลย มันเป็นไอคอน ผมก็โคตรชอบโอบามาเลย ผมคิดว่ามันเป็นสุดยอดประธานาธิบดี สุดยอดนักพูด สุดยอดอเมริกัน iconic hero ผมก็ดีใจไง ผมก็ได้ดูโอบามาแล้วก็ Eminem เนี่ยขึ้นเวที แต่ว่าเวลาเขาบอกให้เลือกคามาล่า มันไม่มีใครอยากเลือกตามฮะ เพราะว่ารสนิยมของคนที่ชอบ Eminem หรือโอบามา มันไม่ใช่รสนิยมของคนที่ชอบคามาล่า คนเขาชอบคนเก่งที่ประสบความสำเร็จที่มีฐานะหน่อย แล้วก็มีความรู้ความอ่าน แล้วก็พูดจาได้สนุกสนาน แล้วก็มีเสน่ห์ มีออร่า มี everything มี look มี brain คุณมาส่งคนซึ่งไม่มีความพร้อมที่ไม่มีใครเขาอยากเอา ไม่มีใครเขาอยากเลือก แล้วคุณมาปั้นวาทกรรมบอกว่า นี่เป็นการเลือกตั้งที่จะต้องพิสูจน์ว่าคนอเมริกันพร้อมมีผู้หญิงเป็นนายก มันพร้อมมาตั้งนานแล้ว คนเขาเรียกร้องมิเชลก็ไม่ส่งมิเชลส่งคามาล่าซึ่งเป็นเวอร์ชันที่หน่อม
Is more than ready for this moment.
แนม
She is one of the most qualified people ever to seek the office of the presidency.
ถ้ามิเชลลงมา คนจะบอกว่าเอออย่างเงี้ยแข็งแกร่ง กว่าโอบามาอีกมิเชลโอบามานี่คือโคตรฉลาดเลย เรียนเก่งด้วยทำงานก็เป็นเรื่องเป็นราว ถ้าเป็นมิเชลเนี่ยทรัมป์ไม่กล้าบอกแล้วว่า low IQ เพราะมิเชลเรียนเก่งกว่าทรัมป์มิเชลเรียนเก่งกว่าบารักอีก conversation ระหว่างบารักและมิเชลเนี่ยก็คือว่าให้คามาล่าเป็นไปเหอะ ให้เธอเป็นไปเหอะ ฉันไม่อยากเล่นการเมือง นายใหญ่ของพรรคเดโมแครตของสหรัฐบารักโอบามาเนี่ยเขาก็เลยมาลงตัวที่คามาลาแฮร์ริสตามที่เขาบอกโจไบเดนให้ถอย แล้วโจไบเดนก็มาบอกโอบามาในงานศพเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าคุณก็รู้ว่าเธอเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งเท่าผม โอบามาก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเรายังมีเวลา ก็มีเวลาฮะ2 อาทิตย์ฮะก่อนที่จะแพ้ทรัมป์ฮะ อันนี้ไปกันใหญ่จริงๆ ก็คือว่าทรัมป์เนี่ยเขาชอบใช้วาทกรรมซึ่งหาเรื่องพรรคการเมืองในประเทศอื่น ซึ่งไม่ใช่พรรคอนุรักษ์นิยม แล้วเขาสร้างศัตรูใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพรรคเลเบอร์ของอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นพรรคซ้ายกลางในยุโรปหลายประเทศเนี่ยคือเขาไม่ใช่แค่มีปัญหากับพรรคเดโมแครตในสหรัฐเขามีปัญหากับพรรคการเมืองกลางๆและกลางซ้าย center left ของทุกประเทศในยุโรปเขาจะหาเรื่องไปทั่วนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเขามองว่าพรรคการเมืองต่างๆ เหล่านี้เนี่ยชอบมาหาเรื่องเขาก่อน เขาก็เลยใช้วิธีการสร้างศัตรูไว้ล่วงหน้านะฮะเพราะฉะนั้นทรัมป์ก็เป็นทรัมป์นะฮะเรื่องของทรัมป์ที่กล่าวพาดพิงสตาร์เมอร์เนี่ยก็เป็นประเด็นใหญ่ฮะ Trump legal team accuses Labour of election interference as Starmer tries to play down คำนี้แปลว่าความขัดแย้งนะฮะ ROW ความขัดแย้งแปลว่า row ทะเลาะเบาะแว้งกันอ่านว่า row ถ้าเป็นแถวอ่านว่า row นะฮะ มันคนละคำกัน ผมไม่เชื่อว่าพรรคเลเบอร์อังกฤษเขาจะไปมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งในรอบนี้ แต่ว่าอาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับการใช้วาทกรรมที่พาดพิงกัน แต่ว่าการเข้าไปแทรกแซงการเลือกตั้งส่วนใหญ่มันจะเป็นการส่งเงินเข้าไปบริจาค แล้วก็เป็นคนต่างชาติบริจาค อาจจะเป็นคนอังกฤษเข้าไปโดยที่ไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคแต่ว่าเป็นคนอังกฤษหรือเปล่า ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระนะฮะ ที่เป็นสาระในวันนี้คือ Eminem เนี่ยนักร้องฮิปฮอปเนี่ยไปช่วยโอบามาหาเสียง ปัญหาก็คือว่าคนอเมริกันเนี่ยเขาชอบ Eminem แล้วเขาชอบบารักโอบามาแต่เขาไม่เข้าใจว่าโอบามากับ Eminem เกี่ยวอะไรกับคามาลาคืออย่างนี้หลังจากที่ทรัมป์ได้รับการสนับสนุนจาก The Undertaker นักมวยปล้ำที่เป็นตำนาน แล้วก็เคนซึ่งก็เป็นนักมวยปล้ำซึ่งเป็นตำนานเนี่ยคามาลาแฮร์ริสเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากบาติสตาอยู่คนเดียว แล้ว The Rock บังเอิญก็ไม่สนใจแล้วในรอบนี้ แถม The Rock เนี่ยยังโทรศัพท์ไปหาเดน่าไวท์เจ้าของ UFC เนี่ยขอเบอร์ทรัมป์เพื่อโทรศัพท์ไปแสดงความเห็นอกเห็นใจทรัมป์หลังจากที่ทรัมป์ถูกลอบสังหาร เพราะฉะนั้น The Rock เนี่ยเขามาอยู่ตรงกลางละเขาเห็นใจทุกฝ่าย แต่ประเด็นก็คือว่ามันไม่มีเซเลบริตี้ระดับที่เป็นที่นิยมของคนรุ่นใหม่ หรือเป็นที่นิยมของคนอเมริกันในแบบที่เป็นตลาด mass ที่ออกมาสนับสนุน อันนี้คือไม่รวมแบบดารานะฮะเซเลบริตี้ดาราซึ่งหนุนแฮร์ริสเนี่ยอย่างเช่น เจสสิก้าอัลบาหรืออะไรพวกนี้คือไม่นับ เพราะว่าคนไม่ได้ให้ราคาดารานักแสดง คนให้ราคาเฉพาะไอคอนนะฮะนิดนึงนะฮะไอคอนเนี่ยไม่ใช่ the icon นะฮะ คำว่าไอคอนเนี่ย ICON เนี่ยมันมีความหมายที่แท้จริง คนที่เป็นไอคอนเนี่ยเป็นคนซึ่งยิ่งใหญ่ในวงการของตนเอง และเป็นที่เคารพและเชิดชูและบูชา โดยคนทุกระดับ ต่อให้เป็นคนซึ่งไม่ได้สนใจในเรื่องราวนั้นๆเนี่ยคนซึ่งเป็นระดับไอคอนเนี่ยก็จะมีชื่อเสียงมากพอให้คนทั้งประเทศรู้จัก เพราะฉะนั้นเวลาคามาลาแฮร์ริสเขาได้ ดารานักแสดงคนหนึ่งซึ่งอาจจะชื่อว่าเจสสิก้าอัลบาซึ่งเจสสิก้าอัลบาก็โอเค แต่เจสสิก้าอัลบาไม่ได้เป็นไอคอนที่คนอเมริกันเคารพ แต่ว่าทรัมป์เนี่ยเขาได้แต่ละคนเนี่ยมันเป็น iconic American figure อย่าง Republican เนี่ยเมื่อก่อนเขาได้คลินต์อีสต์วูดอะคลินต์อีสต์วูดเนี่ยเป็นไอคอนอีกครั้งนะฮะไอ้คำว่า the icon เนี่ยมันทำให้คำว่าไอคอนเนี่ยเสียหายมาก คำว่าไอคอนเนี่ยมันเอาไว้ใช้สำหรับคนซึ่งเป็นระดับสุดยอดจริงๆ ฮัลค์โฮแกนเป็นไอคอน The Undertaker เป็นไอคอน คราวนี้ปัญหาคือว่าในรอบนี้คามาล่าเนี่ยเขาจะไปขึ้นเวทีปราศรัยหาเสียง แล้วมีไอคอนคนหนึ่งอ่ะ มาพูดนะฮะขึ้นเวทีปราศรัยหาเสียงเชียร์คามาล่า และนั่นก็คือบารักโอบามา คราวนี้ประธานาธิบดีทุกคนเนี่ยไม่ได้เป็นไอคอนนะฮะ ประธานาธิบดีบางคนเท่านั้นที่เป็นไอคอน super celebrity status ที่คนทั้งสังคมเชิดชู เพราะฉะนั้นโอบามาเป็นไอคอน เรแกนก็เป็นไอคอน และโอบามาเนี่ยก็เชียร์คามาลาเพราะฉะนั้นก็ออกมาหนุนคามาลาเช่นเดียวกันนะฮะ Eminem เป็นฮิปฮอปไอคอนเป็นนักร้องฮิปฮอปผิวขาวที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งยุค แล้ว Eminem ก็มาเปิดเวที กล่าวเชิญบารักโอบามาขึ้นเวที คือที่ผมดูทั้งหมดคือว่าผมเนี่ยโคตรชอบ Eminem เลย มันเป็นไอคอน ผมก็โคตรชอบโอบามาเลย ผมคิดว่ามันเป็นสุดยอดประธานาธิบดีสุดยอดนักพูด สุดยอดอเมริกัน iconic hero แต่ว่าผมก็ดีใจไง ผมก็ได้ดูโอบามาแล้วก็ Eminem เนี่ยขึ้นเวที แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ผมอยากเลือกคามาล่ามากขึ้นแม้แต่น้อย ยิ่งไปกว่านั้น ผู้ซึ่งชอบบุคลิกอย่าง Eminem และบุคลิกอย่างโอบามาเนี่ยก็ไม่ชอบบุคลิกแบบคามาล่า เพราะฉะนั้นมันเป็น endorsement ที่ไม่ work คือให้ตายเนี่ยสมมติโอบามาลงประธานาธิบดีกี่รอบเนี่ยผมก็เลือก ให้ Eminem ลงเผลอๆผมยังเลือกเลย แต่ว่าสองคนเนี้ยเวลาเขาบอกให้เลือกคามาล่ามันไม่มีใครอยากเลือกตามฮะเพราะว่ารสนิยมของคนที่ชอบ Eminem หรือโอบามามันไม่ใช่รสนิยมของคนที่ชอบคามาล่าส่วนกรณีของ Undertaker และทรัมป์เนี่ยก็ไม่รู้ทำไมแต่ว่ารสนิยมของคนซึ่งชอบ The Undertaker เนี่ยและชอบ Hulk Hogan เนี่ย มันเป็นรสนิยมของคนซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเลือกทรัมป์ด้วย represents เป็นตัวแทนของอเมริกาน่าความเป็นอเมริกัน ผมก็เลยผมตื่นเต้นนะผมเห็น Eminem แล้วก็โอบามาขึ้นเวที แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเออดี ผมก็อยากเลือกโอบามาอยู่ Eminem ก็มาพูดเชียร์โอบามาโอบามาก็ขึ้นเวทีเชียร์เดโมแครตแต่ว่าโอบามาขึ้นเวทีเชียร์เดโมแครตไม่ได้ทำให้คนอยากเลือกแฮร์ริสมากขึ้น คนกลับมองว่าแฮร์ริสเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ห่วยกว่าของบารัก คนกลับมองว่ามิเชลโอบามาคือเวอร์ชันซึ่งแข็งแกร่งกว่าโอบามา มันตลกไงแต่ว่า คือวาทกรรมที่บอกว่าอเมริกาพร้อมแล้วที่จะมีประธานาธิบดีผู้หญิงผิวสี คำตอบมันก็คือว่ามึงไม่รู้เหรอวะมันพร้อมมา 50 ปีแล้ว ถ้าคุณส่งคนที่ได้เรื่อง อย่างเช่นมิเชลโอบามา คนอเมริกันเขาเรียกร้องทั้งประเทศให้มิเชลลง ก่อนหน้านี้ก็เรียกร้องด้วยซ้ำไปว่าให้โอปราห์วินฟรีลง คนเขาชอบคนเก่งที่ประสบความสำเร็จที่มีฐานะหน่อย แล้วก็มีความรู้ความอ่าน แล้วก็พูดจาได้สนุกสนาน แล้วก็มีเสน่ห์ มีออร่า มี everything มี look มี brain คุณมาส่งคนซึ่งไม่มีความพร้อมที่ไม่มีใครเขาอยากเอา ไม่มีใครเขาอยากเลือก แล้วคุณมาปั้นวาทกรรมบอกว่า นี่เป็นการเลือกตั้งที่จะต้องพิสูจน์ว่าคนอเมริกันพร้อมมีผู้หญิงเป็นนายก มันพร้อมมาตั้งนานแล้ว ประเทศส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยเขาพร้อมและเขามีผู้หญิงเป็นผู้นำไปแล้ว อเมริกาก็พร้อมตั้งนานแล้ว คุณแค่ไม่ส่งลงเอง คุณจะมาส่งคนซึ่งไม่มีความพร้อมที่จะเป็น ถ้าคุณส่งคนซึ่งมีความพร้อมที่จะเป็นคนก็เลือกแล้ว เพราะคนอยากได้ คนเขาเรียกร้องมิเชลก็ไม่ส่งมิเชล ส่งคามาล่าซึ่งเป็นเวอร์ชันที่หน่อมแนม ถ้ามิเชลลงมาคนจะบอกว่าเอออย่างเงี้ยแข็งแกร่งกว่าโอบามาอีก ฉลาดด้วย คือไอ้สิ่งที่น่ารำคาญที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ ในโลกเนี่ยมันมีคนซึ่งไม่มีการศึกษา มันมีคนซึ่งไม่มีความรู้ความอ่าน มันมีคนซึ่งโง่เขลา มันมีคนซึ่งคิดอะไรไม่เป็นเนี่ย แต่ว่าการพูดตรงๆว่าคนใดคนหนึ่งเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันพูดไม่ได้ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเหยียด คือจริงๆแล้วมิเชลโอบามานี่คือโคตรฉลาดเลย เรียนเก่งด้วย ทำงานก็เป็นเรื่องเป็นราว ถ้าเป็นมิเชลเนี่ยทรัมป์ไม่กล้าบอกแล้วว่า low IQ เพราะมิเชลเรียนเก่งกว่าทรัมป์มิเชลเรียนเก่งกว่าบารักอีก ที่พรินสตัน มิเชลเนี่ยคือตัวอย่างของคนที่ถ้าลงอ่ะไม่มีใครกล้าว่านะบารมีมันสมอง looks ด้วย ความสวยและความน่าเกรงขามเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบบางทีจับต้องได้นะฮะ เวลาผมนั่งมองแล้วผมเทียบว่าเฮ้ยคามาลาแฮร์ริสกับมิเชลโอบามาใคร attractive กว่ากัน ใครมีเสน่ห์กว่ากัน มิเชลโอบามา attractive กว่า คุณ judge หน้าตาของคนแบบแยกออกมาเป็นส่วนๆไม่ได้ จมูก ตา ปาก อย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่ คุณวิเคราะห์องค์รวมของใบหน้า คุณวิเคราะห์องค์รวมของ body แล้วคุณมองภาพรวมของ physiognomy ของผู้นั้น มิเชลโอบามาเป็น attraction ในทางการเลือกตั้งที่เหนือกว่าคามาลา แต่อย่างที่ผมบอกคือการเลือกตั้งรอบนี้มันไม่ใช่เป็นการที่จะต้องมานั่งพิสูจน์ว่าคนอเมริกันอยากได้ผู้หญิงเป็นประธานาธิบดี คนอเมริกันเขาอยากได้ผู้หญิงเป็นประธานาธิบดีแล้วก็พร้อมที่จะเลือกมาตั้งนานแล้วทำไมคุณไม่เอาตูซี่แกบบอตล่ะเหนือกว่าคามาลาไม่รู้กี่เท่า เคยแทบจะชนะคามาลาในศึก primary ของเดโมแครตด้วย ในวันนี้ตูซี่แกบบอตเนี่ยย้ายพรรคมาอยู่ริพับลิกันแล้ว โอปราก็พร้อมที่จะลงมาตั้งหลายรอบแต่เธอไม่กล้าจริง conversation ระหว่างบารักและมิเชลเนี่ยก็คือว่าให้คามาลาเป็นไปเหอะ ให้เธอเป็นไปเหอะ ฉันไม่อยากเล่นการเมืองนะครับนายใหญ่ของพรรคเดโมแครตของสหรัฐบารักโอบามาเนี่ยเขาก็เลยมาลงตัวที่คามาลาแฮร์ริสตามที่เขาบอกโจไบเดนให้ถอย นะครับแล้วโจไบเดนก็มาบอกโอบามาในงานศพเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าคุณก็รู้ว่าเธอเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งเท่าผม โอบามาก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเรายังมีเวลา ก็มีเวลาฮะ2 อาทิตย์ฮะก่อนที่จะแพ้ทรัมป์ฮะ Wall Street Journal นะครับ Democrats growing more anxious over deadlock race นะฮะ ชาว Democrat ในสหรัฐก็ตอนนี้เริ่มกลัวแล้วว่ามันสูสีเกินไป มันก็สูสีเกินไปจริงๆฮะ มันก็น่ากังวล ผมคิดว่าเขาเห็นฉากที่แมคโดนัลล์มันก็เลยเริ่มต้องมีการหาเรื่องปล่อยข่าวว่าแมคโดนัลล์มีอีโคไลอะไรบ้าบอคอแตกนะฮะ ซึ่งปล่อยข่าวมาเพื่อหาเรื่องเพราะว่าทรัมป์อุตส่าห์ไปหาเสียงที่แมคโดนัลล์นะฮะ ก็เลยไปทำลายชื่อเสียงแมคโดนัลล์ไปเลยนะฮะ เล่นข่าวทำลายชื่อเสียงแบบนั้น ซึ่งไม่แฟร์นะฮะ BBC ไทย อันนี้ก็เป็นการพาดหัวหาเรื่องนะฮะ สไตล์ BBC เหตุใดกลุ่มคริสเตียนขวาจัดเชื่อว่าพระเจ้าส่งทรัมป์มาเป็นผู้นำสหรัฐหนึ่งในเหตุผลอาจจะเป็นไปได้ว่าทรัมป์เนี่ยแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลฎีกาที่ระงับยับยั้งการใช้สิทธิ์ในการทำแท้งของผู้หญิงโดยง่ายดายในสหรัฐหรือไม่ เหตุผลนี้น่าจะเป็นเหตุผลหลักมั้งถ้าให้ผมเดานะฮะ ความสำเร็จของทรัมป์อยู่ที่การแต่งตั้งผู้พิพากษาที่มีคุณภาพนะครับนั่นคือความสำเร็จของทรัมป์ที่แท้จริงนะฮะ